กราบสวัสดี ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกทุกๆท่านครับ วันนี้กับผมตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากล มีเหรียญ หลวงพ่อรวยมาให้ชมกันหนึ่งรุ่นพี่ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทรงนั่งพานนะพี่นะ หรือเป็นเหรียญนั่งพานรุ่นแรกหลวงพ่อรวยเลยพี่ยุคต้นหลวงพ่อรวยครับออกปีสองห้าสามเก้านะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ มีมาให้ชมด้วยกันทั้งหมดสองเหรียญพี่วันนี้ อ่าวันนี้ผมจะ มาแบ่งปันความรู้นะพี่นะแนะนำวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้กันมีจุดตำหนิ จุดตายจุดจ่ายตังตรงไหนบ้าง วันนี้ผมยังไม่มีเหรียญเก๊มาเทียบให้ดูนะพี่นะ แต่เหรียญรุ่นนี้เก๊ออกมาเยอะพอสมควรพี่วันนี้มาดูเหรียญแท้ทั้งหมดสององค์กันก่อน เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ แต่ละจุด ของตำหนิเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะ เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยครับ มีมาให้ชมทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันพี่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยพี่ หยิบเหรียญขึ้นมาพี่ ดูเบสิกเหรียญก่อนพี่ ผิวเรียบตึงไหม คมชัดดีไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆอ่าพี่ ผิวเรียบตึงพี่ คมชัดดีไหม จุดแรกเรามาดูกันที่ บริเวณใบหน้าหลวงพ่อพี่ จดจำใบหน้าหลวงพ่อแม่นๆครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะมีเส้นสาย คมชัด และจุดแรกจุดตำหนิจุดแรกพี่สังเกตบริเวณ ข้าง ข้างแก้มหลวงพ่อพี่ จุดแรกนะมันจะมีเส้น เป็นเหมือน เกิดจากรอยกระแทกปั๊ม และเกิดเป็นเส้นแตกมา ข้างแก้มหลวงพ่อประมาณสามเส้นสี่เส้นพี่นะจุดแรกเรามาดูกันเลยครับ อ่า อ่าเห็นไหมพี่ชัดไหมครับ อ่าจุดแรกพี่ สังเกตบริเวณนี้ ดีๆนะพี่นะ มีทุกเหรียญนะพี่นะ นี่ดูอีกเหรียญมีไหม จุดนั้น ที่ผมบอก อ่าพี่ดูครับ จะมีเป็นลักษณะเป็นเส้น หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่เส้นพี่นะข้างบริเวณข้าง แก้มหลวงพ่อ จุดต่อมาครับ <coughs> พี่ดูบริเวณ ข้างใบใบหูหลวงพ่อบริเวณ ลูกศรบริเวณเส้นขีด จะมีเส้นแตกแตกอยู่หนึ่งเส้นพี่ มีทุกเหรียญนะพี่นะ และพื้นผิวจะมีเป็นเส้นสายฝน เล็กๆบางๆวิ่งอยู่ จุดที่สองพี่นะดูตรงจุดนี้ครับ เหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญนะพี่ เดี๋ยวครับผมจะ อ่าเห็นไหมพี่ นั่น จะมีเส้นแตกอยู่นะพี่นะและบริเวณศีรษะหลวงพ่อเห็นไหมพี่ลักษณะแบบเดียวกัน กับข้างแก้มหลวงพ่อพี่ อ่าจะมี เส้น แตกเกิดจากการกระแทกของปั๊มนะพี่นะ อ่าพี่ดู แล้วมาดูอีกเหรียญหนึ่งมีไหมพี่บริเวณนี้ มาแบ่งปันความรู้กันนะพี่นะ จะได้เล่นหากันถูกทางครับจะได้ไม่โดนพระเก๊กัน อ่าพี่ดูเหรียญนี้ ค่อนข้างผิวค่อนข้างจะดำหน่อย แป๊บแบบนะพี่นะ เดี๋ยวหามุมอ่าพี่ดูครับ มีทุกเหรียญนะพี่นะ จุดนี้ต้องมีทุกเหรียญบริเวณข้างศีรษะและ เส้นแตกตรงนี้พี่ จะมีด้วย ทุกเหรียญเลย จุดต่อมาพี่ เรายังอยู่กันที่ด้านหน้าพี่นะเพราะเหรียญรุ่นนี้ มีจุดตำหนิเยอะพอสมควรพี่ มีอะไรให้เราส่อง มีอะไรให้พิจารณาเยอะเลย จุดต่อมาครับ บริเวณข้างหูพี่ ข้างหูหลวงพ่อด้านซ้ายซ้ายมือของเรานะ จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่พี่ อ่าพี่เห็นไหมครับ จะมีเม็ดเป็นเม็ด อยู่ข้างหูพี่ อ่าพี่ดูชัดๆครับ และจุดนี้พี่ จะไม่ติดศีรษะหลวงพ่อนะพี่นะ จะอยู่ห่างจากศีรษะหลวงพ่อ เหรียญเก๊จะติดศีรษะหลวงพ่อเลย แต่วันนี้ผมยังไม่มีเหรียญเก๊มาเทียบให้ดูนะพี่นะ เอาเหรียญแท้มาชมกันก่อนครับ อ่าพี่ จะไม่ติดศีรษะหลวงพ่อนะพี่นะ เหรียญเก๊จะติดศีรษะเลย จุดต่อมาพี่ อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญ ว่ามีไหมบริเวณที่ผมบอกข้างหู นั่นพี่ดูครับ เห็นชัดไหมพี่ นั่นพี่ดูกันชัดๆครับ ไปกันทีละจุดพี่ ชัดนะพี่นะ มาไปจุดต่อไปกันเลยครับ จุดต่อมาพี่ พี่ดูบริเวณ ไหปลาร้าหลวงพ่อพี่ จะมี เม็ดไข่ปลาอยู่ มีทุกเหรียญพี่นะตรงนี้ พี่ดู เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูพี่นะ อ่า พี่ดูครับ มีทุกเหรียญนะพี่นะ อ่า มาดูอีกเหรียญหนึ่งว่ามีไหมครับ จุดนี้ อ่า นั่นพี่ดูครับ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะ จดจำแม่นๆพี่ เหรียญรุ่นนี้มีจุดตำหนิ ให้ได้ดูกันเยอะพอสมควรพี่ โอเค ไปกันจุดต่อไปครับ พี่ดูตรงแขนหลวงพ่อนะพี่นะ จะมีเม็ดไข่ปลาสองเม็ดพี่ ด้านบนและด้านล่าง จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่สองเม็ดพี่ มีทุกเหรียญเลยพี่ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูครับ เม็ดเล็กๆเลยพี่ อ่า ตรงข้อศอกพี่ เห็นไหมครับ อ่า และด้านบนพี่ดู เม็ดเล็กๆ สองจุดนี่ อ่า มาดูอีกเหรียญหนึ่งพี่ ว่ามีเหมือนกันไหม นั่นพี่ดูพี่ ชัดไหมพี่ชัดนะ นี่พี่ดูเม็ดไข่ปลาตรงนี้ และด้านบน เม็ดเล็กๆคมๆเลยพี่ มา จุดต่อมาพี่ พี่ดูบริเวณ ด้าน ล่องในแขนหลวงพ่อหน่อยพี่ ด้านในแขนตรงนี้พี่ มันจะเป็นเหมือนลักษณะชายผ้าหรืออะไรสักอย่างพี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูพี่ มีทุกเหรียญเลยพี่ อ่าเนี่ยพี่ดูพี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมชี้ใหม่ให้ดูพี่นะ เป็นเหมือนชายผ้า หลวงพ่อเนี่ย บริเวณตรงปลายปากกาพี่และบริเวณด้านล่าง นั่นพี่ พี่ดูครับ ดูกันชัดๆ จำแม่นๆนะพี่นะ เป็นเหมือนลักษณะชายผ้า ของหลวงพ่อหรืออะไรสักอย่าง อ่า พี่ดูครับ มาดูอีกเหรียญพี่ว่ามีไหมพี่ จดจำแม่นๆพี่นะ นั่นพี่ เป็นเหมือนชายผ้าหรือ บล็อกชำรุดหรืออะไรสักอย่างอันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ แต่ตีเป็นชายผ้า หลวงพ่อไปแล้วกันพี่นะ จุดนี้จำแม่นๆพี่นะ มีทุกเหรียญนะพี่นะ อ่า จุดต่อมาครับ จุดต่อมา ลงมา ด้านล่างพี่ บริเวณใต้ฐาน พานหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นอยู่พี่ เส้นวิ่งอยู่ ด้านล่างตรงนี้หนึ่งเส้น ด้านบนหนึ่งเส้นพี่นะ อ่า พี่ดูครับ ดูกันชัดๆ เทียบกันให้เห็นช็อตต่อช็อตไปเลยพี่ นั่น พี่ดูครับ โอเค มาดูอีกเหรียญหนึ่งพี่ มาแบ่งปันความรู้กันนะพี่นะวันนี้ เป็นเหรียญทรงนั่งพานรุ่นแรกหลวงพ่อรวยพี่ออกปีสองห้าสามเก้าครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะพี่นะ โอ้ยกล้องก็ไม่ซูม น่าพี่ดูครับ จำแม่นๆพี่นะ มาจุดต่อมาครับ พี่ดู ลงมาด้านล่างเลยพี่มาดูตรงไก่พี่นะ ไก่ขาไก่จะติดคมชัดพี่นะ และพี่จำแม่นๆเลยพี่ มันจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆๆๆบริเวณรอบๆไก่เนี่ย ทั้งสองข้างเลย จะมีทุกเหรียญพี่แต่จุดสำคัญนะพี่จำแม่นๆพี่ บริเวณใต้ใต้ใต้คางของไก่เนี่ยทั้งสองข้างเลยพี่ใต้คางเนี่ย มันจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆอยู่ ทั้งสองข้างของไก่เลยพี่ พี่ดูบริเวณนี้ชัดๆนะ มีทุกเหรียญนะพี่นะ อ่าพี่ดูเหมือนเป็น อะไรของไก่อ่ะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ผมเรียกเป็นเม็ดไข่ปลาแล้วกันพี่นะ ตาไก่ติดคมชัดพี่ และมีอ่าบริเวณเห็นไหมพี่จะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆบริเวณรอบๆไก่ แล้วมาดูอีกข้างหนึ่งพี่ อ่าพี่ดู และมีเม็ดไข่ปลาพี่ เล็กๆเล็กๆเล็กๆ อ่าแล้วมาดูพี่อีกเหรียญหนึ่งว่ามีไหม มีเหมือนกันไหม เหรียญนี้มันจะผิวจะดำๆหน่อยพี่นะ นั่นพี่พี่ดูครับ เห็นไหมพี่ ขาไก่ติดคมชัดนะพี่นะ ดูอีกข้างหนึ่งครับ นั่นพี่ ดูกันชัดๆเทียบให้เห็นช็อตต่อช็อตไปเลยพี่ อ่าดูอีกเหรียญหนึ่ง บริเวณไก่มีอะไรให้ดูเยอะเลยพี่และพี่ดูจุดนี้นะพี่นะ บริเวณใต้ตูดไก่เนี่ย มันจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ มีทุกเหรียญเลยพี่หยุดจุดนี้พี่ดู อ่าเห็นไหมพี่ จำแม่นๆพี่ อ่ามาดูอีกเหรียญนึงว่ามีไหมพี่จุดนี้ นั่นพี่เห็นไหมครับ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะจำแม่นๆพี่ เล่นหาไม่ยากพี่ อ่า จุดต่อมาพี่ พี่ดูบริเวณนี้พี่นะ จะมีเหมือนเป็นเส้นๆอยู่ สองข้างเลยพี่ สองข้างสองฝั่งเลยพี่มีเหมือนกันทุกเหรียญเลย เห็นไหมพี่ เดี๋ยวผมตะแคง ให้เห็นกันชัดๆ โอ้ย มุมไม่ได้ โอ้ย มุมไม่ได้แป๊บนะพี่นะ พยายามหามุมให้พี่เห็นชัดที่สุด โอ้ย มาอีกฝั่ง อีกฝั่งก่อนดีกว่าพี่มา มันมองไม่ชัด นั่นเห็นไหมพี่เห็นไหมครับ โอ้ย กล้องไม่ค่อยซูมพี่นะ โอ้โห กล้องไม่ซูมพี่แป๊บนะพี่นะ แป๊บแป๊บนะพี่นะ ต้องขอโทษด้วย มามา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ อ่า นั่นพี่เห็นไหม เป็นเส้นอยู่ โอ้ยพ่อ มือสั่น อ่า พี่ดูนะ แล้วมันดูอีกฝั่งหนึ่งพี่ อ่า พี่ด้านนี้ นั่นพี่ พี่จำแม่นๆนะ จุดนี้ มา มาดูอีกเหรียญหนึ่งพี่ว่ามีเหมือนกันไหม นั่นพี่ เห็นไหมครับ เนี่ย จะมีเส้น แตกวิ่งอยู่พี่ มีทุกเหรียญพี่นะ ตรงนี้ จุดนี้มีทุกเหรียญเลยพี่ มาอีกจุดหนึ่งครับ อ่า พี่ดูครับ นี่พี่ เป็นลักษณะเป็นเส้นวนๆอยู่ ต้องมีทุกเหรียญนะพี่นะ โอเคพี่ และพี่ดูบริเวณ พื้นเหรียญพี่นะ พื้นเหรียญ พื้นเหรียญ เรียบตึงและมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่พี่ เส้นสายฝนจะวิ่งบางๆ มีทุกเหรียญพี่ เส้นสายฝน แป๊บนะพี่นะ อ่า พี่ดูครับเส้น อ่าเส้นสายฝนพี่ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ อ่าพี่ดูครับ เนี่ยพี่จำแม่นๆพี่ เนี่ยมันจะมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่ หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นบริเวณฝั่ง ซ้ายมือของเรานะพี่นะ นั่นพี่ อ่า จุดนี้ก็ใช้เป็นจุดพิจารณาได้เหมือนกันนะพี่นะ แล้วเรามาดูโดยรวมกันครับ ใบหน้าหลวงพ่อพี่ เดี๋ยวๆผมขอ ซูมนิดนึง นั่นพี่ดูพี่จำใบหน้าหลวงพ่อชัดๆพี่นะ อืม โอเคพี่ อ่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่า อืมชัดแล้ว พี่จำแม่นๆพี่นะ เนี่ยลักษณะใบหน้าหลวงพ่อพี่ ผิวเหรียญเรียบตึงคมชัดพี่ อาจจะมี บางจุดตกหล่นไปบ้างต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะพี่นะ อาจจะบอกไม่หมด ไม่หมดครบถ้วน <coughs> ก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะพี่นะ มา คราวนี้เรามาดู ด้านหลังกันพี่ นี่พลิกมาด้านหลังครับ ดูลักษณะ ผิวเหรียญพื้นเหรียญเรียบตึงดีไหม โค้ดตอกติดคมชัด ด้านหลัง อาจจะมีอะไรให้ดูน้อยพี่ ไม่เยอะเท่าด้านหน้านะพี่นะ อ่ามาจุดแรกพี่ดูโค้ด นี่พี่ จำโค้ดแม่นๆพี่และในโค้ดในรอเรือจะมี ติด แบบ ติดหัวกลมๆด้านใน ของเก๊ยังถอดไม่ติดไม่คมพี่นะแต่ของแท้โค้ดคมชัดพี่ อ่าพี่จำโค้ดแม่นๆไว้นะ โค้ดทองแดงยอยักษ์ปลายหางจะแหลมนิดนึงพี่ถ้าเป็นนวะปลายหางจะทู่ๆจะไม่แหลมแบบนี้พี่นะ และนวะ ส่วนมากจะต่อโค้ดด้านฝั่งนี้พี่ ด้านด้านซ้ายมือของเรา อ่าจำโค้ด ดู ตัวหนังสือ คมชัดขึ้นเป็นแท่งเป็นสันชัดเจนไหมผิวเหรียญเรียบตึงดีไหม อ่าและจุดสำคัญเลยพี่ด้านหลัง พี่ดู บริเวณขอบเหรียญด้านบนตรงนี้พี่ จะมีรอยวงเดือนอยู่ มีทุกเหรียญพี่รอยวงเดือน อ่าพี่เห็นไหมครับ จำแม่นๆนะพี่นะต้องมีทุกเหรียญพี่นะ และ ปลายแหลมจะงอนกลับมาด้านหลังพี่ จะมีรอยวงเดือน บริเวณขอบเหรียญ แบบนี้ ทุกเหรียญนะพี่นะเหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญครับมาเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ ว่ามีเหมือนกันไหม เรามาดูจุดแรกโค้ดกันก่อนเลยพี่ อ่าพี่ดู หัวรอเรือหัววอแหวนยอยักษ์ติดคมชัดนะพี่นะ ตัวอักษรเรียบตึงพี่ ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันชัดเจนพี่นะ อ่าพี่ดูครับ จุดต่อมา ชัดไหมพี่ อ่าพี่ดูครับ จำแม่นๆนะพี่นะ เหรียญแท้ต้องมีแบบนี้พี่นะเป็นลักษณะรอยวงเดือน เก๊ยังถอดไม่ติดนะพี่นะแบบนี้แต่ คลิปนี้ผมยังไม่มีเหรียญเก๊มาเทียบให้พี่ๆได้ดูกันพี่นะ เอาเหรียญแท้มาให้ดูสองเหรียญพี่ และ พระเหรียญสำคัญที่สุดก็คือ ขอบข้างพี่ มาพลิกมาดูขอบข้างกันครับ เป็นลักษณะการตัดแบบไหน ลักษณะ ยังไงมาดูกันพี่ เนี่ยพี่สังเกตตรงนี้ก็ได้พี่เนี่ยปลายเหรียญจะงอนกลับมาด้านหลังแบบนี้ทุกเหรียญเลยพี่ มาดูขอบตัดกันครับเป็นลักษณะขอบตัดแบบไหน จำแม่นๆนะพี่นะ อ่าพี่ดูครับ เป็นลักษณะขอบตัดขาดครึ่งหนึ่งพี่นะตัดหยาบและขาดครึ่งหนึ่งตัดไม่ขาดซะทีเดียวพี่ อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่จำแม่นๆพี่ นี่เป็นลักษณะขอบตัดแบบนี้พี่ และบริเวณ จุดตรงนี้พี่ บริเวณจุดนี้นะ จะมีเป็นเส้นอยู่ เกิดจากการ ตัด อ่าโอเค แป๊บนะพี่นะ อ่าเห็นไหมพี่ เนี่ยพี่ดูลักษณะขอบตัดมันจะเป็นการ ตัดไม่ขาดสักทีเดียวพี่และจำบริเวณจุดตรงนี้นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู เนี่ยจุดเนี้ยพี่ เหมือนกันทุกเหรียญเลยพี่ เนี่ยเหมือน เหมือนตัดไม่ขาดหรือ เป็นรอยแตกอะไรสักอย่าง มีทุกเหรียญพี่จุดนี้ อ่าพี่ดูเนี่ย จำแม่นๆพี่ ขอบตัดแบบนี้แท้เลยพี่ อ่า มา ดูกันพี่ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะพี่นะ ส่งมา ขายผมได้เลยพี่ เฟซตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากลเพจชื่อเดียวกับเฟซเลยพี่ตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากลนะพี่นะช่อง YouTube ก็ชื่อเดียวกันหมดเลยพี่ พี่สะดวกช่องทางไหนพี่ส่งมาได้เลยครับมีแบบนี้ผมรับเช่านะพี่นะ อ่า มาพลิกมาพี่ จดจำแม่นๆพี่ขอบตัดแบบนี้นะพี่นะ อ่าพี่ดูครับ ขอบตัดแบบนี้แท้เลยพี่ โอเคนะพี่นะ มา วันนี้ก็ มาแบ่งปันความรู้ ไม่มากก็น้อยนะพี่นะ <coughs> เท่า ที่ผมพอมีความรู้ที่จะมาแบ่งปันให้พี่ๆได้นะพี่นะ อาจจะยังไม่ละเอียดไม่ชัดเจนหรือผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะพี่นะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทรงนั่งพานรุ่นแรกหลวงพ่อรวยเลยพี่เป็นเหรียญยุคต้นปีสองห้าสามเก้านะพี่นะ เหรียญนี้คือต้นกำเนิดเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อรวย หลายๆรุ่นพี่ มาจากเหรียญนี้เลยพี่ โอเคนะพี่นะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่าน ไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่นะ เดี๋ยวไว้ผมมีเหรียญรุ่นอะไรมา จะทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะพี่นะ ฝากติดตามช่อง YouTube ตับหวานนิยมพระแท้ตามหลักสากลด้วยนะพี่นะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆทุกๆท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ